อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองสามหัวยา ดูครับ ความชันครับอือหือ โอ้โห
พี่เดียว อ่อนมากครับพี่เก๋
โอ้ <laughs>
หัวหน้าทริปนั่นน่ะหัวหน้าทริป
พี่เดียวอ่อนมากครับ เอ อ โอ้โหครับ เดี๋ยวครับว่าไงครับสภาพ อะไรนะเมื่อกี้บอกว่านะใครจะเล่นก็เล่นเถอะ อะไรนะ
กูจะแดกเบียร์รออยู่ข้างล่าง
<laughs> ดูครับ เนี่ย ทางขึ้นครับเดี๋ยวดู <laughs> เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห
กำลังแขนพี่เดียวได้อยู่
โอ้พี่นุเห็นไหม โอ้โห ดูดิ อือ เออ โอ้โห
แล้วมีเปลี่ยนตัวท้าไปเกาะกันป่ะ
โอ้ Mission Impossible ครับตึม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  ท่าแด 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 อื
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ม อืม โอ้เจอตรงนี้จะเอ็นเอ็นด้วย โอ้โห โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์ความฟิตใส่
เฮ้ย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 
โจอ่ะพี่พี่โจรู้อยู่แล้วโจ
เฮ้ยมันไปถึงไหนวะ
ต้องต้องฝึกมาแล้วใช่ไหม
เราขึ้นเราแขนเราก็เก็บครับ จับ
มันจะได้ดันไปด้วย
ครับเวลาเราขึ้นนะครับเราก็จับตรงนี้ ผมก็จะไปด้วยถ้าจับท้ายไม่ได้นะครับเราจับได้
โอ้ยครับ
เอาใครก็ได้คุยกับนู้นหน่อยดิ
ขาสั่น
เป็นไรพี่เดียว
ขาสั่นเลย
อ้าวเป็นอะไร
เฮ้ย
รีบมา
โอ้ยนุกมันจะได้เหรอวะ ขนาดที่ยังแย่เลยอ่ะ
เดี๋ยววิดีโอให้
โง่เหมือนกันนะโอ้ พี่โมสาย โอ้ยพี่โจ
งานกูยืมมาสายว่าติดงานติดสาย
เอาหนึ่งสองสาม ครับ
ต้องให้เขาอยู่หน้ามั้ง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ววิดีโอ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  โอ้โห วิดีโอครับโอ้โหดูความลำบากครับดูวิวโอ้โห แต่ว่าที่สุดของเราคือความชิล โอ้โห ยกป๋องครับ
เป็นการดื่มเบียร์ที่สุดยอด
โอ้ยเขาเรียกนี่แหละเขาเรียกว่าสุดยอด
สุดยอดโคตรสุดยอด
ชนครับชนครับโอ้โหความสุดยอดอื โอ้ อืม ดูครับ จะหย่อนตัวนะครับ น้ำตกสูงเจ็ดสิบเมตร ชิวหน้า
ท้อ ท้อแต่ท้อแต่ที่สุดในชีวิต
โอ้โห
อย่างนี้ต้องอบรมผมสักหนึ่งเดือนก่อนจะให้ผมมาขนาดเนี้ย เออ เรานัดกันไปที่ไต่หน้าผาแล้วไปอบรมกันก่อน ไม่ใช่มาถึงว่าโอ้ย
โอ้โห
ไม่ไหวเนี่ย
ใครล่ะเป็นคนตัดคลิป zipline zipline
ไม่มีรูปเบียร์
จุดไฮไลท์ของวันนี้ครับ หน้าผาสูง เจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรยอดผาไอยอดน้ำตกอะไรเนี่ย
ตาดขมึด
ตาดขมึดครับเดี๋ยวดูสีหน้าก่อนเป็นไงพี่พร้อม
ฮู้
เด้ง
ฮู้ยา
เอ่อแจ่มครับแจ่ม เอ้า กระบวนหนึ่งสองสามฮูยา ทีมงานนะครับ บ้านครับ โอ้โหครับ ดูนี่ครับ
นี่ครับหัวหน้าครับหัวหน้าสูงนะครับ นี่ลงได้อย่างสวย
พิเศษนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับนี่ ถ้าถ้าเมียรู้เมียไม่ให้มาแน่นอน โอ้โห ที่ด่าเมียบอกไม่ต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์
มอไซค์อันตราย
โหนอย่างนี้ไม่อันตราย
สไปเดอร์แมนสไปดูพี่เดี่ยวนะนี่พี่เป๋งผ่าน
ดูครับ โอ้โหถึงครับอ่าพี่เบส
ผ่านตัวนี้ได้
ลำจอบเอ้
แม่นแม่นมอพี่เดียวอ่ะ
โอ้โหมาแล้วครับ
คือ
อื้อหือ
ของเจ้ามีที่นู่น
ใคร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  ใครลงมาอีก ครับ โอ้โห โอ้โห ตายแล้วครับพี่เดียว เอ้ย เอ้ยเอ้ยมือสาวใหญ่แล้วครับมือสาวใหญ่แล้วครับจึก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  โอ้โห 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 cliffhanger ไปสถานนรกครับ ปล่อยมือเลยปล่อยมือ
ปล่อยปล่อยมือออกให้เขาลงให้ปล่อยมือออกเลย ปล่อยปล่อยปล่อยวางมือออกปล่อย
เออ เออ เออเออ เออเออ
ปล่อยมือพี่เดียว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหพี่เป็นไงพี่ตัวยังสั่นอยู่เลยไหม
โอ้ยอดอ่ะ
โอ้โห ขายังสั่นอยู่เลยดูดิ๊ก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 โอ้โหก้าวขาไม่ขึ้น
แม่งหมดเลยอ่ะ
โอ้ตายห่ากูไม่เข้าแล้วฟิตเนสอ่ะ เอาแล้วไปไม่เข้าอะ
โอ้โห
โอ้ยเนี่ยแม่งตะคริวยังกินอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหตะคริว
โอ้โหแม่ง
พี่รอบหน้ามีคนชวนให้พามามาไหมพี่
ไม่มาครับไม่มาครับ
จ้างกู
จ้างกูกูก็ไม่มา
ยัง
ไอ้ห้าวไอ้ห้าว พี่เดี่ยวกับพี่เป๋งทริปเนี่ยเป็นหัวหน้าทริปไม่ถ้ามันบอกว่ามีแบบนี้
โอ้ โอ้โห
ผาจำลองอะไร
โอ้โห
ติดก่อน
ดูครับโอ้นี่ครับทีมงานที่ผ่านผ่านด่านแล้วครับโอ้ ดูดูพี่เดียวโอ้ย
หมุนมาข้างล่างนี่โอ้สุดยอดนะ
พี่หมุนกี่รอบอ่ะโอ้โหแม่งหมุนติ้วเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหดูครับโอ้โห
แม่งสุดอะ
นี่สุดจริงครับนี่สุดจริง
หยุดหยุดปล่อยมือเลย
ไม่หยุดนะกูมา
ปล่อยมือเลยสองมือเลย
ปล่อยสองมือเลย ปล่อยเนี่ย
อ่า ครับโอ้โหโหบินบินบิน โอ้โห เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
ลงเลย
โอ้ย
ไม่ไม่
ปล่อยไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ปล่อยมือเลย
จะลงให้โอเค
โอ้
แกล้งดีกว่า
แกล้งดีกว่า อืม ดูครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นโอ้โหกล้องถ่ายเต็มเลยครับ พี่เดียวเรา ค่อยไปพี่ อืม ครับ มากครับดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สองเดินไปช่วยนะ
เฮ้ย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  ไอ้ตอง มึงทำอะไร
ไหวไหม ก็ไปลากที่สับมาเนี่ย
เฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
เอา อุตส่าห์จะไปช่วย มาได้นะ
ไม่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 ไปเองไปเอง
โอเค
ไอ้เหี้ยเดินคนเดียวมันยังไม่เขย่า
ระวังตัวนี้นะ เดี๋ยวจบ ข้างล่างเป็นยังไงครับเดี๋ยวยิ้มหน่อยครับ ยังยิ้มได้
โอ้ยโอ้ย
เอาดีนะ
โอ้ โอ้ โอ้
อืม ครับเบียร์ เบียร์รอแชมป์
รอครับรอแชมป์
แชมป์กำลังมาครับทีละเก้าทีละ
คาดว่ากว่าแชมป์มาถึงเบียร์ก็หมดกระป๋องพอดีนะครับ
แชมป์ความเร็วนะครับไม่ใช่แชมป์ความสูง
แชมป์ความเร็วไม่แชมป์ความสูง
กองเชียร์ดูกองเชียร์
ออกจาก comfort zone นะครับ
ไม่มีให้กำลังใจครับนี่หัวหน้าทริปนะครับสองคนนี้นะทริปนี้นะ
ดมยาเลยครับดมยาเลยครับ หงทองแล้วครับหงไทยแล้วครับโอ้โห
นั่งจิบเบียร์แล้วแชมป์ แชมป์เรามาแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่เดี่ยวครับ
สุดยอดมากเลยครับ มีลูกมีหลานบอกอย่ามาไปแล้วครับ
ครับ
โอ้โหสวยครับสวย
ครับอ่างจากุซซี่ส่วนตัวครับ เมื่อเช้านี้ครับเราไปโหนตรงนี้ครับ โรยตัว โรยตัวลงมา <laughs> โอ้ เรามีหมูป่าครับ อืม
แบบ
เออ
อันนี้ที่บอกว่า
ตรงนู้นครับที่เราโหนมา
ไม่ได้มองมาข้างล่างเลยพูดให้ตาย
โอ้โห เบียร์ของเราครับเบียร์ของเรา ตอนนี้ไปดู ครัวครับ นี่ครับโอ้โหสีเขาสีเติมนิ้ววะติ โอ้ยบ่ได้เด้อบ่เอาเด้อ บ่บ่เติมนิ้วเด้อ
เบิ่งบ่ออกเด้จักว่าตีน
นี่ โอ้
จุ่มคือกันอยู่แล้ว
หัวครับทำกับข้าวเองโดยเชฟบาบา รับประกันความอร่อยครับ ใครแน่เว้ย <laughs> เมื่อกี้จังมันยังมาที เลี้ยวกับโบเห็นมันจกตากัน โอ้โหหมูปลาแล้ว อันนี้เจ้าวะครับพี่เบส
ว่าไปเล่นเจียว
โอ้ ปึ๊บ ครับ อาหารเราครับวันนี้ โอ้ สวงว่ะ หลังจากโหนมาอย่างเหน็ดเหนื่อยครับโอ้โห
คลิปไอ้ บ้าบ้าไม่มีไอ้นี่โผล่มาเลยอ้าผมไปจองแล้วนะครับผมแผนไปล่วงหน้าแล้ว โหนสลิงซิบซิบ
เดินป่าโหนชิว
ๆขาดอยู่สองคนนะครับ
ใครสองคน
ผมอ่ะอ้าวกูไปมาแล้ว อะไรอ่ะ
เออ เดี๋ยวนะวันนี้ไปตรงไหนนะที่แกแบบว่าเดินไม่ได้
สะพานอยู่
โอ้สะพานอยู่สะพานอยู่สะพานอยู่
โอ้ย
โอ้ย
แล้วบอกว่าแล้วบอกว่า
เอเวอเรสต์หมดกันเลย
เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์
โอ้โห
โอ้ยคุณแหชิวอยู่แล้ว
ไว้เราไก่ยืนรอ ไอ้ทีมแล้วพี่ไปเลยไปเลยไปเลย กูไปคนแรกเลย
ไอ้ที่ไปค้างตรงที่เขาสับไม้ด้วยนะ ไอ้ที่โรยไปแล้วแบบ เออ
ทีมแล้ว หายไปเลย
หายไปเลย <laughs> แต่เป็นพี่เดียวนะพี่เดียวเป็นไงพี่
โอ้กูร้องกูด่ามันด้วย
ไม่ตรงเตะที่บอก
มึงจะปล่อยกูมาทำไม
สับไม้คืออะไรวะ
ไม่มันมีต้นไม้ไปล้ม
ทีมงานไปก่อน
กิ่งไม้อะ
ทีมงานไปก่อน
เออ
มันก็ไปจอดตัดไม้อยู่ที่
ไอ้หานี่แม่งก็ไปเลยแม่งก็ไป
ทีทีมาเลยพี่ไปเลยโอเคผมไปเลยเอาที่ไปอยู่กลางทาง
โอ้โหเป็นกูนี่หัวใจ
สับต้นไม้
ไม่แล้วมันกลางทางเองนะพี่
กลางทางเลย
แล้วมันต้องสาวไปอย่างเงี้ย
เออโคตรไกลอ่ะ ผมถ่ายผมบอกเฮ้ยอีหยังวะ
ถึงสลิงเหรอ
สลิงนี่แหละ
อ๋อที่ที่ปลายเนี่ยนะ
ใช่ก็ที่พี่เบสเขาโดดไปแล้วเขา เออมีคนสับ
ไอ้คนนั้นไปไปจอด
คือจอดสับ
จะเป็นเดี่ยวนะ
ผมนี่ให้คุยไม่รู้กี่ แม่งไอ้เหี้ยผมยังโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเป็นกูนี่แม่งโอ้โหพี่กลางทางอ่ะยังไปอีกครึ่งนึงอ่ะ สามร้อยเมตรอ่ะมันไปติดอยู่ร้อยห้าสิบเมตรอ่ะ
เส้นฝั่งนี้แล้วไปไปถึงที่จุดมันมีหวาย พี่พี่หยุดก่อน
หยุดก่อน
หายกันไปสองคนแล้วพี่หยุดก่อน พอดีพี่มาด้วยถ้าผมมาถ้าผมมาคนเดียว มันลงมาไม่ถึงพอดีพี่มาด้วยมันก็เลยหย่อนลงมาเยอะเดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
แต่เราเมื่อกี้
บีบหัวใจกูชิบหาย
อยู่สองคนพร้อมกันแล้วลงไม่ขนาดนั้น
โอ้
แม่งโคตรโหดอ่ะ
บอกให้ปล่อยมือ ปล่อยเขาบอกให้ปล่อยอย่างเงี้ยปล่อยอยู่อย่างเงี้ย ผมพร้อมที่จะจับอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เจ๊ เปิดรูปเขาด้วยดิ
เปิดรูปให้เราดูเลยโอ้ยขาสั่นยิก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  โอ
เดี๋ยวให้ผ้มผมให้ตัดเสียงออกตัดเสียงออก
ย โอ้ ย โอ้ยตัดเสียงออก